เมื่อคืนธนดลนางไลฟ์ก่อนไปคอนเสิร์ตทุกคนเอ็นดูนางทำผมอลิส อืมน้องทำผมแต่งหน้าเองอะทุกคนก่อนไปงานน้องเขาจะแบบ ลงรองพื้นลงอะไรอย่างเงี้ยต้องทาแป้งแต่งหน้าหน่อยเพราะว่า แต่งทุกคนนะอืมอุ้ยน้องทีอย่างเงี้ยเพื่อนเขาอะจริงๆแต่งทุกคนแต่งทุกคนอืมเรื่องปกติเพราะว่าออกงานเนาะก็ต้องแต่งหน้านิดนึงอะไรอย่างงี้เพื่อความสวยงามเพื่อความหล่อ อืมเอ็นดูนางทำผมนางทำเป็นเด้อแต่งหน้านางก็เก่งนะแต่ว่าพวกนี้เขาต้องเก่งอยู่แล้วไปไปโอดิโอเราก็พอๆกันแหละเดี๋ยวนี้ก็ต้องเห็นไหมปากแดงแล้วเดี๋ยวนี้ อืม น่ารักนางทำผมเองทำเก่งนะก็ดูนางเพลินๆไปก่อนที่จะไปงาน นางจะทำผมทรงไหนพี่ เอฟ ซี ก็อยากให้น้องเอาผมลงแบบแบบเนี้ยธรรมชาติอย่างเงี้ยคือน้องก็รำคาญนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย อืมแต่อะไรก็ได้อะเขาหล่อหมดแหละ
มาเมื่อกี้ครับเพิ่งมาไลฟ์เมื่อกี้ครับ กำลัง ว่าจะแต่งหน้าออกไปงานสักหน่อย นะครับ แต่ก็กำลังมายากกับทรงผมอยู่ว่าจะเอายังไงเนี่ย ว่าจะทำทรงผมลงแต่ว่าดูทรงแล้วมัน มัน ยังไงวะ บ๊อบ
หืม
จะว่าได้บ่ทรงนี่
เอ๊ะ ส่งเบาที
ทรงธรรมดามันเป็นยังไงมันธรรมดาเกินไปบ่
อื ม ก็ได้อยู่นะ
ธรรมดาเกินไปบ่วะ
ติดชื่อโทษบ่
เอาแบบนี้ทรงนี้เลย มันผมมองแบบนี้มันทำได้นะครับแบบไม่ทำไปเลยก็ได้นะ ผมก็ไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำเลยมันสบาย แต่ว่ามันจะเป็นทรงชิวเกินไปปะแล้วมันจะไปออกทรงแหวกอย่างเดียวเลยเนี่ยเห็นไหม จะไปออกแหวกอย่างเดียวเลย แล้วมันมันปกตาไง ปัญหานะ เห็นไหมมันไม่เป็นทรงครับทุกคน มันไม่เป็นทรงเลยอะ ทำยังไงถึงจะเป็นทรงวะ ม้วนดีไหม มีมีที่ม้วนอยู่เดี๋ยวลองม้วนดู
เมืองพล เกษตรวิสัย ไอ้พนมใจ
มีที่ม้วนเดี๋ยวม้วนให้ผมมันหยิกๆก่อน
นกไกรพันใจ
ไปอาบน้ำครับไม่อาบครับ
อาบแล้วเขาว่า
โอ้ยอาบแล้วครับอาบที่ไหนตัวเขาตายเห็นเลยเดี๋ยวเว้ยสุดกับสุดเก้าอย่างเงี้ย ตรงไหนก็หรอ มัน ไหนดีวะ เฮ็ดยิกยิกกันเลยวะ ทรงไหนก็หล่อขอบคุณครับ มัน นี่พี่นุกซื้อมาให้นะครับ ผู้จัดการซื้อมาให้ บอกว่าเป็นที่หวียกหวียกโคนมาสัน มันยกยังไงผมยังไม่เข้าใจตัวเนี้ยยกยังไงวะ วันนี้เจอกันอยู่ร้านเอ่อมอไม้นะครับผมมอไม้ เราอยู่แถวไหนนะพี่ป๊อป
รัชดา
รัชดาลัยเธียเตอร์นะครับ ถูกปะ
รัชดาเทอรี่
รัชดาลัยนะครับนั่นปะ
ตลาด ตลาดวันเอียงก่อน
ตลาด
เดอะวัน
เดอะวันนะครับ
รัชดา
รัชดานะครับ มาเจอกันได้นะครับตอนนี้หน้าเวทียังว่างเยอะเลยมาได้มาได้ หน้าธรรมดา หน้าธรรมดายังไม่ได้แต่งอันนี้ยังไม่แต่งนะครับตื่นมาก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ ฟิลเตอร์ฟิลเตอร์ เจอกันนะครับวันนี้เจอกันได้เลยนะครับที่ ร้านมอไม้นะครับรัชดานะครับ เป็นที่มันเป็นตลาดรถไฟเก่านะ มาเจอกันนะครับหน้าหน้าอันนี้ยังมีเยอะเลยนะครับคอนเสิร์ตของนุกวันนี้มีคะแนนมาด้วยคะแนนขึ้นสี่ทุ่มนะครับเฮ้ยคะแนนขึ้นตอนไหนนะ
สามทุ่ม
คะแนนขึ้นสามทุ่มนะครับใกล้แล้วมั้งนี่ คะแนนขึ้นสามทุ่มนะครับนุกขึ้น ประมาณสี่ทุ่มนี่แหละคะแนนลงสี่ทุ่ม อ่าข่าวดีนะครับพรุ่งนี้นะครับเราจะปล่อยเพลงแล้วนะครับผมกี่โมงพี่ป๊อป
สิบเจ็ด จุดศูนย์ศูนย์
สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นนะครับพรุ่งนี้นุกก็จะยุ่งถ่ายละครนิดนึง นะครับแต่ว่าเพลงปล่อยนะครับเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะครับ ฝากเข้ามา ฟังกันด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพรุ่งนี้นะครับ ปั่นวิวช่วยหน่อยนะโอ้โห ส่งผมมาให้เลยขอบคุณนะครับ นุกทำไม่เป็นนะครับนุกก็ได้แค่ทำแค่ตรงนี้แหละ จับช่ออะไรไม่รู้เหมือนกัน ต้องไปเรียนใน YouTube เยอะๆแล้ว ไม่เป็นว่ะ โอ้ อะไรวะเนี่ย
ชอบจิ
เฮ็ดแมงยังวะ อาบน้ำแล้วนะครับแต่ใส่ใส่เสื้อเดิมนะครับ ไอ้ป๊อปเขาว่าเขาอาบน้ำวะ
อาบอาบแล้ว
อาบแล้วนะครับใส่เสื้อเดิมนะครับ มันจุกสองข้างมันไม่หล่อมันดูออกสาวอะทุกคน ทำให้มันช็อตสักหน่อย พี่นุกก็ถามนะว่าทำไมถึงทำไมทำไมมาทำไอ้ผมให้มันดูเสียดูช็อต นุกก็ตอบไม่ได้นะครับนุกไม่รู้นะครับ เพราะว่า มันทำง่ายกว่า อ๋อคือบทอกันเนาะมัน ฝาก stream live ด้วยนะครับ เอาเลยมาเลย stream live ก็ยัง